พ่อเป็นคนชอบมวยครับครอบครัวผมมีพี่น้องสามคนนะครับก็ชกมวยหมดนะครับ ก็ผมก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆแพ้บ้างชนะบ้างบางทีก็ ท้อบ้างแต่ก็ดิ้นรนมาจนถึงวันนี้ครับรู้สึกภูมิใจครับ สมัยเด็กๆนะครับผมก็ดูมวยตั้งแต่เด็กๆพ่อผมชอบพ่อผม ดูมวยตั้งแต่เด็กๆใช้ชีวิตใช้ชีวิตมาตลอดนะครับ เส้นทางเราเริ่มหัดมวยนะครับก็ต่อยมาเรื่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์แพ้บ้างชนะบ้าง ทั้งเวทีภูธร ผมเริ่มเข้าชกมวยกรุงเทพตอนนั้นผมอายุประมาณสิบ สิบสี่ขวบนะครับ ครั้งแรกต่อยที่เวทีมวยลุมพินี แล้วก็ต่อยมาเรื่อยๆ จนความฝันของผมผมว่าครั้งหนึ่งในชีวิตผมอยากต่อยออกทีวีอยากให้คนที่บ้านได้รับชมอยากให้ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ได้ดูผม เพราะเขาก็ไม่ได้ออกไปอยู่แล้วเวลาผมต่อยต่างจังหวัดอะไรแบบนี้เพราะไม่ ไม่ค่อยชอบการเดินทาง ก็อยู่มาประมาณ ครั้งแรกนะครับที่ผมได้เข้าไปสัมผัสเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ตอนนั้นผมอยู่ประมาณ มัธยมปีที่ห้าครับประมาณอายุตอนนั้นประมาณ สิบเจ็ดปีนะครับสิบเจ็ด สิบแปดปีนะครับครั้งแรกครับ ก็ต่อยครับต่อยมาเรื่อยๆแพ้บ้างชนะบ้าง พอเราต่อยออกทีวีเราจะมีคนติดตามเราเยอะเหมือนเรามาต่างจังหวัด แฟนมวยก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น บางทีแพ้ลงมาบ้างบางที แพ้ เหมือนที่มหาลัยนะครับเพราะว่า ผมต้องเรียนเวลาพักผ่อนก็น้อย ซ้อมคือได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นคือพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อประคองตัวเองให้อยู่ได้ คือ สู้ครับคือเวทีมวยช่องเจ็ดเป็น เป็นหลายๆสิ่งหลายๆคนหลายๆหลายๆคนที่ฝันอยากขึ้นไปยืนอยู่จุดๆนั้น เพราะ บางทีค่าตัวไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าคนมันดูทั้งประเทศมันเป็น ที่ยอมรับของคนไทยทั่วประเทศและไปอีกต่างประเทศหลายๆ หลายๆประเทศนะครับเหมือน ลาวกัมพูชาพวกนี้ครับ ผมชกมวยมาประมาณ เกือบเก้าสิบครั้งครับประมาณแปดสิบกว่าครั้งแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดน่าจะได้ครับ ความแข็งแรงครับเป็นมวยเข่าครับ แต่ช่วงหลังก็เพลาๆลงไปบ้างเพราะร่างกายก็บางที ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนสไตล์การชกไป ตามแล้วแต่บางบางคนเราเจอคู่ชกที่ไม่เหมือนกันครับ เราต้องปรับปรับไปเรื่อยๆครับ ครับเตรียมตัวประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ ตั้งใจเก็บเก็บตัวซ้อมเต็มที่ก็ประมาณสองสัปดาห์ครับ ทุกๆไฟดูแลตัวเองครับเวลาพักผ่อน นอนเรื่องการกินอะไรทุกอย่างครับต้องควบคุมตัวเองครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่คิดว่าผมจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ตั้งใจนะครับอดทนเพื่อนรุ่นเดียวกันก็เลิกกันไปหมดเหลือผมผมคิดว่าก็ ตอนแรกผมก็คิดว่าแค่ผมเรียนจบ เพราะว่าร่างกายก็ มันเจ็บนะครับนักมวยทุกคนเจ็บมันต้องการเวลาของมัน แต่ยังไหวก็ อยากทำอย่างอื่นดีกว่าครับอยากมีอาชีพที่มั่นคง คือเหมือนรับราชการอะไรแบบนี้ถ้าสอบบรรจุเป็นครูได้ก็โอเคครับ คือมันไม่มั่นคงครับนักมวย ผมฝึกสอนอยู่โรงเรียนอบจนาบอนนะครับคือก็โอเคนะครับโรงเรียนนี้คือ ทั้งท่านท่านรองผอ.และก็คณะครูอะไรก็ให้การดูแลเป็นอย่างดี เหมือนบางทีเวลาเราต้องไปทำธุระตอนนี้ผมก็ เป็นนักกีฬาของ สโมสรกองทัพบกด้วยครับ เป็นนักกีฬาของ เผื่อบางทีเขาเรียกเก็บตัวต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แต่ว่า ทางโรงเรียนก็ให้การสนับสนุนนะครับ ดูแลแบบว่าสละเวลาได้ คือไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการดูแลเยี่ยมเยี่ยมยอดครับ ก็ตอนนี้ปัจจุบันบางทีผมมีเวลาว่างถ้าผมไม่มีรายการผมก็ช่วยไปสอนมวยที่ค่ายพี่เขา สอนฝรั่งบางทีเด็กที่โรงเรียน อยากจัดมวยใช่ไหมเห็นคุณครูต่อยมวยอยากชอบ ผมก็พาไปตอนสี่ห้าคนผมก็ โอเคครับ ตั้งใจดีผมสามารถถ่ายทอดได้ได้ครับ กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับ มีบาดแผลมากมายนะครับทั้งบาด ทั้งตัวทั้งใจแล้วครับ คือตอนนี้พ่อแม่ก็ภูมิใจนะครับ อีกทั้ง สร้างชื่อเสียงให้ชุมชน สร้างชื่อเสียงให้สถาบัน ไม่ว่าตอนผมเรียนประถมตอนมัธยม คุณครูอาจารย์ ให้การสนับสนุน ให้การดูแลผมเป็นอย่างดี ช่วยเหลือในสิ่งที่ช่วยได้บางครั้ง เหมือนมาอยู่มหาลัยนะครับอยู่ที่นี่ลำบากเราต้องเรียนต้องซ้อมมวย เราต้องมีความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่าง สังคมเพื่อนสังคมใหม่ที่แปลกตาครับ เหมือนภูเก็ตมันเป็นเมืองท่องเที่ยว น่าอยู่บางทีผมก็นึกน้อยใจนะครับอยากเที่ยวเหมือนเพื่อนอยากใช้ชีวิตนักศึกษาเหมือนคนอื่น ตกเย็นมากลางวันเรียนตกเย็นมาเที่ยวกับเพื่อน เล่นกีฬานิดๆหน่อยๆมีเวลาว่างเยอะแยะมากมายแต่ชีวิตเหมือนอย่างพวกผมนะครับมันต้องดิ้นรนนะครับ เพราะค่าเทอมค่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างค่าใช้จ่ายที่นี่มันสูงนะครับสูงมากครับ ลำพังพ่อแม่ทำงานคงไม่ไหวครับถ้าส่งผมเรียนด้วย อีกทั้งน้องอีกสองคนนะครับลำบาก คือฝากนะครับฝากทุกคน ไม่ว่าเล่นกีฬาอะไรหรือว่าทำอะไรนะครับมาถึง เหมือนมาอยู่ใช้ชีวิตมหาลัยเหมือนน้องๆก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆน้องๆในมหาลัยนะครับ ไม่ว่าเรียนวิชาอะไรเอกอะไรครับ มาแล้วครับตั้งใจเรียนคิดถึงคนที่หาตังค์นะครับผมลำบากครับบางทีผมน้อยใจ ตอนนี้ถ้าผมเออหาตังค์คนเดียวใช้คนเดียวผมก็โอเคผมอยู่ได้ครับ แต่บางทีเราต้องนึกถึงที่บ้านด้วย หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ มันจะชักนำเราไปแต่เราก็ต้องอยู่ให้เป็นนะครับอยู่ให้ถูก เราเที่ยวได้เราสนุกได้แต่เราต้องรู้หน้าที่ตัวเองนะครับ บางคนพ่อแม่ยังไม่รู้เลยครับว่า มาเรียนหรือมาทำอะไรพ่อแม่ก็นั่งรอครับ บางคนก็ออกไปก็ ย้ายเขาไม่สบายใจนะครับ คือทุกคน มีต้นทุนชีวิตที่ไม่เหมือนกัน แต่เราสามารถเปลี่ยนตัวเองเราได้เปลี่ยนชีวิตเราได้ เราสามารถช่วยเหลือตัวเองดูแล คนรอบข้างได้ มันอยู่ที่ตัวเรานะครับ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะครับฝากถึงเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนักศึกษาทุกคนนะครับมาอยู่ที่นี่ ส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัดนะครับ เด็กในพื้นที่น้อยมาก เพราะทุกคนก็มาตามหาฝันของตัวเองตั้งใจมา ก็สู้ๆกันทุกคนนะครับ อยู่กันให้รอดนะครับเรียนให้จบ ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับ ครับก็ขอขอบคุณคณะอาจารย์คณะครุศาสตร์และ ประธานสาขาเมื่อตอนนี้แกก็ได้เกษียณอายุไปแล้วครับอาจารย์วิสุทธิ์แล้วก็คณะอาจารย์แป้งอาจารย์ อาจารย์จีอาจารย์ปริชาติและก็ อาจารย์ที่อยู่ในเอกพละทุกคนนะครับก็ดูแลผมอย่างดีนะครับบางทีผมลาไปต่อยมวยก็ไม่มีปัญหาตามมาเก็บงานทีหลัง อาจบางทีผมกลับมามาถึง มาเรียนมาหลับอยู่บ้าง โดนด่าโดนว่าบ้างผมก็ขอขอบคุณนะครับ เพราะบางทีเราเหนื่อย อาจารย์ก็เข้าใจนะครับ และขอขอบคุณท่านผอ.อรุณนะครับที่เสนอชื่อให้ผมได้รับทุนได้ประกาศโล่เกียรติคุณได้รับเกียรติบัตร สร้างชื่อเสียงให้มหาลัยผมรู้สึกดีใจมากครับ ขอบคุณมหาลัยครับ อาทิตย์หน้านะครับวันที่สิบแปดผมก็จะขึ้นชกอีกนะครับเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับคณะครูคณะอาจารย์ถ้ามีเวลาว่างก็ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ผมทำเต็มที่ครับ จะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดผลจะออกมาเป็นยังไงก็เต็มที่ครับผม ขอบคุณครับ